อ่ะปอกกินนี่อ่ะกิน สิถือสิลูกถือช้อน อ้า
หงายช้อนนี่หงายช้อนคว่ำช้อนก็
ม ง่ายงี้ง่ายงี้ง่ายงี้
หกหมดอ่ะนี่
ทำงี้ลูกทำงี้ทำงี้ อ่ะ อ้า
โอ้ยเก่งจังเลย
ย อ้าวอ่ะ ถือลูกถือ ถือถืองี้เออ อือหือ
โอ้โห เก่งมาก
แม่ตักให้แม่ตักให้
เก่งมากครับเก่งมาก
อ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวแม่ตักให้เดี๋ยวแม่ตักให้นะเคี้ยวก่อนเคี้ยวก่อน
ฝีมือฝีมือฝีมือ
เคี้ยวก่อนนะ อ้าว อ้าวอ้าว โอ้โห
โอ้โหอีกคำอีกคำอีกคำ
ปรบมือหน่อยสิปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยลูกเดี๋ยวสิเดี๋ยวแม่ทำให้ อ้าว ให้ดี
กินข้าวเองแล้วอืม
เป็นสาวแล้วกินข้าวเองแล้วนะคะ อือหือคะ
อือหือ อืม
อ่ะหนูกินเองนะ อ่ะ
อือหือเก่งเก่งเก่งจังเก่งเก่งเลยอะ
เก่งว่ะ อ่ะเอาลูกอ่ะ อ่ะ อ่ะ นี่
จังกินข้าวดิ
อ่ะ เฮ้ยมือมาถือ อือหือ เก่งจริงเลย อ่ะ เอาสิ อือหือ ปรบมือหน่อยปรบมือหน่อยปรบมือหน่อย โอ้โห เก่งเก่งลูกเก่งจังเก่งจังเลยอ้าว กินเองลูกโตแล้ว อือหือ
อือหื อ
เก่งที่สุด